วันนี้จะมาทำเมนูก้อยจักจั่นใส่มะม่วงป่าครับ
บางคนอาจจะก้อยดิบ แต่วันนี้เราจะมาก้อยสุกกันครับ อันดับแรกเรามาเด็ดปีกจักจั่นออกแล้วนำไปล้างให้สะอาดครับ แล้วนำจักจั่นมาคั่วลงในกระทะครับ
เติมน้ำลงไปนิดนึงครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ กระทะแห้งแล้วครับ
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตำจักจั่นให้แหลกครับ เมื่อแหลกแล้วเราก็มาใส่มะม่วงป่าที่สับเตรียมไว้ครับ แล้วใส่พริกป่น ขาดไม่ได้เมนูก้อยต้องใส่ข้าวคั่วครับ แล้วตำให้เข้ากันครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าครับ ตามด้วยผงชูรสครับ ตำคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้ากันครับ สุดท้ายใส่ต้นหอม หอมแดง สะระแหน่ และพริกสดลงไปครับ ตอนนี้เมนูก้อยจักจั่นของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ